นี่ได้ stream เกมผีอยู่ ได้ยังหลอนนะบอกไปก่อน
ฮะเล่นเกมอะไรนะ
เกมผี
เล่นเกมอะไรอะ
Easy เหรอ ที่อะไรวะ
เกมอะไรอะเกมอะไร
มาดูดิ เดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้ กูบอกเลยโคตรน่ากลัว
เฮ้ยเล่นด้ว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 ย
ไม่ต่อเลย เล่นด้วยอะไรมันเป็นเกมเล่นคนเดียว
เอ้าใช่เหรอ
เออ
เออเฮ้ย
ดูเฉยๆก็พอดูเฉยๆก็พอ
เดี๋ยวเลย
ให้เป็นกำลัง
โอ้
ดูยังไงอะพี่
ใจก็ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้เอ้ยเดี๋ยวส่งลิงก์ให้
มันไม่ขึ้นอ่ะ
stream ใน YouTube
โอเค กีแตก
ฟาโบโฟเบีย
ช่ อง GTA นะ
เฮ้ยแชร์ในดิสด้วยแชร์ในดิสด้วยจะได้พูดกันง่ายหน่อย
ไม่ ดู YouTube เลยไม่มัน
อ๋อ
ยูทูบมันดีเลย
ไอ้นี่ไม่เหมือนกันมันภาพไม่ชัด YouTube ชัดกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยูทูบมันดีเลยไงพูดกันไม่รู้เรื่อง
เห็นยัง มันเพลงมันดังอ่ะเสียงเพลงมันดัง
เอ๊ะมันขึ้นแล้วนี่ไง EP 43
โอ้โอ้เสียงดังเสียงดัง
เปิดเลยครับเปิดแชร์หน้าจอหน่อยครับ
โอ้จะแตก
ไม่ส่งไปใน
สวัสดีครับพี่คิว
YouTube แล้วไปดู YouTube
เออคุณจะปั๊มวิวใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
อาว่าแล้ว
เออ
เอาเหี้ย
มันเริ่มใหม่ไงวะอยากเริ่มใหม่อ่ะโอ้เหี้ย
ลิงก์ส่งมาในไหนอะลิงก์ส่งมาในไหน
พี่เล่นเกมอะไรกันอ่ะ ฮัลโหลเล่นเกมอะไรอ่ะ
ไปดูใน YouTube พี่ ไอโอ๊ตมึงเซฟสิ่งดีๆเถอะ
เกมฟรีปะ
เกมฟรีไม่รู้ฟรีหรือเปล่า
หรือว่า
เฮ้ยผมกลัวพี่ผมกลัว
เอา
ผมกลัว
มึงจะกลัวทำเหี้ยอะไร
เอ๊ะ เอาพี่โหลดในไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่ มันมีไหนอะ
มา
พี่โหลดจากไหนอ่ะ
เอาจริงแล้วนะ
พี่โหลดจากไหนอะ
เล่นแล้วนะ
ลิงก์มันมีไหนพี่ลิงก์มันมีไหน
พี่โหลดจากไหนอ่ะเล่นด้วย
เอาเลยเอาเลย
หรือว่าเล่นไม่ได้คนอื่นแล้ว
เอาเลย
เอ้าเหี้ยออกเกมเฉย
อ้าวลิงก์มีไหนพี่ลิงก์มีไหน
เออ
มือลั่นเอ้ยกูอยากเริ่มเล่นใหม่อ่ะอยากเริ่มตั้งแต่ภาคใหม่อ่ะ
เออพี่ผมกลัว
มึงโกหกไปเนี่ยมึงกลัวจริงเหรอ
ใช่พี่กลัว
มีไหนครับ
เป็นน่ากลัวว่ะพี่
น่ากลัวตรงไหนวะเหี้ย
เฮ้ย เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่มันกดเริ่มใหม่ไงวะ
ไม่ต้องเริ่มหรอกพี่คนจริงผมไม่เริ่มใหม่
ไม่กูเล่นมาสองอันแล้วกูเล่นมาสองอันแล้วนะอันนี้มันโหดเกิน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยกลัวพี่เฮ้ยมันโผล่มาหน้าผมแล้วโอ้
อ๋อมันติ๊กออกได้มันติ๊กออกได้มันติ๊กออกได้
เล่นเกมอะไรกันไม่อยากเล่นด้วย
อยู่ใน มันเป็นเกมผีเถาะแม่
เฮ้ยมันดีเลยพี่
ดูยังดูยังจะเริ่มแล้วนะ
เลยหรือเปล่า
ไม่ดูไม่เริ่มนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ดูไม่เริ่มนะ ไม่ดูไม่เริ่มนะ เอายังเอายัง
ไอพี่มันดีเลยอะพี่มันดีเลยอะ
ก็ใช่ไงมัน delay ไง stream มัน delay
อ๋อ stream มันดีเลย
โอเคคนดูสี่คนแล้วคนดูสี่คนแล้ว
เฮ้ย
แชร์แชร์
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แน่นะเดี๋ยวไม่แชร์ลงเฟซก่อนแชร์ลงเฟซก่อนแชร์ลง
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ดูแล้วครับดูแล้วครับปั๊มวิวให้อยู่ครับปั๊มวิวให้อยู่ครับ
เฟซก่อน เริ่มแล้วนะ
ลุย
เริ่ม <coughs> ตอนนี้กดเริ่มแล้ว
โอเคครับ ปั๊มวิวให้อยู่ครับปั๊มวิวให้อยู่
พี่เฮ้ยผมกลัวพี่
มึงกูขอปิดไหมค์นะ
เดี๋ยวผมพากให้เองครับผมพากให้เอง
เฮียอย่าไปอย่าพับพายคุย
เฮ้ยให้ผมกลัว
stream delay ผมบอกไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน
เฮ้ยน่ากลัวยังวะ
เฮ้ย น่ากลัว
พี่กระทืบมันเลยพี่กระทืบมันเลย
เฮียกูตาย
เอา stream มัน delay อะผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ตกใจปะ
ไม่ stream มัน delay ผมยังไม่เห็นเลย
ตกใจปะ ยังเป็นเหรอ ตอนนี้กูตายยังวะ
เออไปแล้วมั้งไปแล้ว
น่ากลัว
ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
โอ้โหแล้วพี่ก็วิ่งชาร์จมันเนาะ
เอ้ากูไม่รู้มันอยู่ด้านหน้า คือเกมนี้มันต้องเก็บของให้ได้ครบ5ชิ้นเว้ยก่อนที่เวลาจะหมด
เนี่ยพี่แชร์หน้าจอพี่แชร์หน้าจอก่อนจะได้พูดถูกเนี่ย
โอเคโอเคมันจะแหลกไหมอ่ะกูกลัวมันแหลกอ่ะ
แล้วผมไปกันนะ
ไม่แหลกครับไม่แหลกคอม
เรียนก่อน
อ่า
40,000แหลกแค่นี้มันแปลกไปหน่อย
ไม่เปิดหลายอย่างไง
เออพี่แชร์หน้าจอเอาไว้อะ
มันแชร์แล้วแชร์แล้ว
โอเคเลยพี่
พี่แม่งดุ้งเลยเมื่อกี้แม่งอยู่ดีๆโผล่
มันแต่มันจะไม่มันจะได้ยินเสียงไหมอ่ะไม่น่าได้ยินเสียง มาเริ่ม อยู่ไหนไอ้สัตว์
ได้ยินพี่ได้ยิน
ได้ยินเหรอ
ย่าได้ยิน
แต่มันจะกระตุกหน่อยพี่
บอกแล้วมันจะตก
แต่ไม่เป็นไรดูได้
ของอยู่ไหน
อย่างน้อยผมก็ได้เห็นแบบเรียวไทม์มันน่ะ
เจอแล้วหนึ่งชิ้น อุ้ยเหี้ยอะไรวะ ตายกูตาย
เฮ้ยกูสะดุ้งเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ กูเล่นชนะได้ไงวะครั้งที่แล้ว
ไอ้เหี้ย
โหดเกิน
แม่งวิ่งสองรอบ
เฮ้ยพี่อาจจะต้องย่องนะไม่ให้มันได้ยินเสียงตีนไง
ไม่มันต้องปิดไฟมันต้องปิดไฟ
เออ
อ๋อมันต้องปิดไฟ
มา
ยังไม่เคยหรอเมื่อกี้แม่งสะดุ้งอีกรอบ
ไอ้เหี้ย ไป
<laughs>
ใจกูเดินติดประตูนิดเดียวคือจำไว้นะห้ามไปด้านหน้าแม่งอยู่ด้านหน้า มาเริ่ม
อ๋อ
โอ้โห
กูหันหลัง
พี่ปิดไฟไว้ก่อนเลยพี่ปิดไฟไว้ดิ มันจะได้ไม่ตัวนี้ไง
เอ้ยเจอของแล้วเจอของแล้ว เก็บ วิ่ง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 
มันมีที่แอบเปล่า
สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น
จำไว้มีสองจุดรู้แล้วสองจุด
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
มันเห็นพี่แล้วโอ้จุกจุก จุกมาสเตอร์ อยู่ข้างหลังว้าว
ไอ้เหี้ยโคตรโหดใครก็ได้มาเล่นแทนกูทีดิ
พี่ผมว่าพี่ต้องฟังเสียงเท้ามันอ่ะ
เฮ้ยเกิดมาก็เจอเลยเจ็บ
แต่มัน
ฟังเสียงเท้าให้
โอ้ยเมื่อไหร่จะมีแฟนสักที อยากเจอเฟดดี้สักที เมื่อไหร่มันจะมา ถึง
อ้าวมีหมวกให้เก็บด้วยเหรอ
เฟดดี้โอ้พอถึงมันก็มาเลย เก็บของไปหมดแล้ว
ขวาพี่
เหลือ สองชิ้นอีกสองชิ้นอีกสองชิ้นหนึ่งเหลืออีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นอยู่ไหน หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย ยี่กี่วิอีก20 วิ สุดท้ายอยู่ไหน ชิ้นสุดท้าย
หลังพี่มันวิ่งมาแล้ว โดนแล้ว นั่นไงกูว่าละ
ไอ้เหี้ยอีกหนึ่งชิ้นเองอ่ะ
เวลาแม่งเข้ามาผมต้องปิดหน้าจอไว้ไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัว
ไอ้เหี้ยโหดเกิน
เฮ้ยอยากเล่น Phasmophobia เลยอ่ะ
กูอยากให้มันเล่นได้หลายคนในเกมเนี้ย
จริงจริงจริง
เหี้ยไม่ไหวว่ะเหี้ยแค่1 นาทีหาของ5 ชิ้นอะ มา
เฮ้ยอยาก
เมื่อกี้ได้ 4
ได้
เล่นด้วยเลยอ่ะ
ชิ้น เริ่ม
พี่จำได้ใช่ป่ะแต่ละชิ้นอยู่ไหน
ตะเอ ไม่มันจะวางสลับกันแต่ละตา
อ๋อ
หนึ่งชิ้น
นี่ก็ต้องดูตลอดเลย
อย่าวิ่งตามกูอย่าวิ่งตามกู
ดูกูนะ
จุกจุกจุกจริง เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง มันอยู่ด้านหลัง ตอนนี้มันอยู่ด้านหลัง
แค่หูฟังผมมันได้ยินฝั่งขวาเมื่อกี้เนี่ย
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันวิ่งตามกูมามันวิ่งตามกูมามันวิ่งตามกูมามันยังไม่หยุดเลยมันวิ่งตามไม่หยุดเลยมันวิ่งตามไม่หยุดเลย มันวิ่งตามไม่หยุดมันวิ่งตามไม่หยุดโอ้โหวิ่งอย่างแรงยี่ดอก โอ้หมดเวลา กูตายแน่ ถ้าหมดเวลาแล้ว
มันจะโดนอะไรทั้งหมดเวลา
ไม่โดนอะไรมันก็จะเก็บของแล้วชนะไม่ได้
อ๋อ งั้นก็วิ่งชาร์จเลยดิ
ไป
วิ่งชาร์จไปเลย
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
ชาร์จไปเลย
มาแล้วพี่
มันมาหรือยังวะน่ะ
ไปที่
เฮ้ยมีเกมผีที่เล่นด้วยกันได้
หรือว่าอันนี้แค่เวลแรกนะ
มันมีเกมผีที่เล่นด้วยกันได้หรือเปล่า
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มาดิ
เออวิ่งชาร์จเลย
ไอ้เหี้ยโคตรตกใจอ่ะเหี้ยแบบขวัญกระเจิงอ่ะ
พี่ต้องหยิบลูกซองเข้าไปด้วยเว้ยเชื่อผมดิ
เฮ้ย Phasmophobia มันเท่าไหร่อ่ะ